คำว่าเซลแมนซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาคู่กับคุณเศรษฐาเพราะว่าตอนนี้ก็ออกไปตระเวนหา
อืมอืม
ก็เป็น branding ของเขาแหละ
ใช่
หานักลงทุนจากต่างชาติใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเราก็คิดถึงคำนี้ไปเรื่อยๆว่าเราเห็นข่าวที่คุณเศรษฐาเนี่ยออกไปต่างชาติเพื่อเซลล์ประเทศไทยถูกไหมคุณมาตรงนี้สิคุณมาอย่างนี้สิประเทศไทยเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ย
อืมไปต่างประเทศอืมอืม อืม
สำหรับตัวเทนนี่เองก่อนหน้านี้คำว่าเซลแมนไม่ได้เป็นความรู้สึกบวกนะหมายถึงว่าเวลากลัวว่า
อืม เวลามาเคาะหน้าประตูบ้านอะไรเงี้ย
ใช่อะไรเงี้ยจริงๆเราคิดไปถึงเรื่องนั้นจนเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณเศรษฐาจะกลายเป็น used car salesman หรือเปล่า
<laughs> อ่า
ถ้าเกิดว่าอย่างฝรั่งเนี่ยคนที่จะไว้ใจไม่ได้เนี่ยคือ used car salesman คนที่ขายรถมือสองเพราะว่าคนพวกนี้จะต้องขายรถที่
เออเออเออ อ่าใช่ ชอบอารมณ์แบบย้อมแมวอ่า
รถที่มันเป็นเลมอนรถที่มันไม่ค่อยดีแต่เฮ้ยรถ
เออ
อันนี้มันเป็นความเข้าใจของคนใน
คันนี้มันดีที่สุด ความเข้าใจ
เออ
สังคมนะ
นะ
เออเออ
เป็นบริบทรอบๆ
ว่าแบบเฮ้ย รถคันนี้มันดีมากรถคันนี้นะมันมีไมล์ขับมาแล้วแสนกิโลก็จริงแต่มันแบบเยี่ยมยอดอะไรเงี้ยนึกออกไหม
เออ เออ เออเออเออ
ทั้งที่จริงคุณรู้ว่าของคุณมันไม่ได้ up to par หรือ
ก็ย้อมแมวขายอ่ะเอออืม
นั่นน่ะ สักกลัวว่าไปเรื่อยๆแล้วนัก
เขาจะถูกมองอย่างนั้น
ก็นั่นไงว่าขายประเทศไทยให้มาสิมาสิแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครมา
คือแบบว่าอย่างเรื่อง
ใช่
used car salesman เนี่ยมันจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันเยอะมากอย่างในหนังฮอลลีวูดเนี่ยก็พูดกันเยอะใช่ไหม
เออ
Transformer อย่างเงี้ย
ใช่รถ
ใช่
ใช่ไหม
มือสอง
ในระบบของโลกมันชอบผลิตตัวละครแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็นำเสนอให้เราเห็นเอาใน
แบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมหรือ
mindset ของการที่ว่าแบบว่าระมัดระวังกันนะ
ระวังแบบ
ใช่
อะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะบอกว่าอาชีพไหนทำอะไรแล้วเขา
นี้นะ เออ เออ
ใช่
จะเป็นคนเลวไม่
ใช่
เป็นแค่
ดีหรือผิดพลาดอะไร
ใช
perspective ที่ก็แบ่บว่า
นะ
มาทิลด้าอย่างเงี้ยเออ
เออ
แดนนี่เดวิโต
พ่อนี่ก็พ่อก็เป็นคนขายรถ used car แล้วก็
used car แล้วแบบอ้าวตอนซื้อมาไม่มีปัญหาคุณไปทำอะไรมา
ย้อมแมวขาย ใช่ ใช่ใช่คือมันอันนี้เป็น
อะไรอย่างนี้
wording คำพูดที่เขาหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบนะครับแล้วเมื่อกี้พอไทนี่พูดนี่คือแบบเฮ้ยเออว่ะจริงเพราะว่าก็คือเทียบในความเป็นแบบ
ใช่
used car salesman อ่ะ
อืม
อือฮึ
เออคุณเอาไปขายเอา
อืม
อือฮึ
ประเทศไทยไปขายว่าน่าลงทุนน่าลงทุนน่าลงทุนแต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนต่างชาติทั่วโลกเขารู้กันหมด
ใช่ ใช่
อืม
ว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยทุนผูกขาด
แล้วก็ไม่มา อือฮึ
แล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการแข่งขัน
ให้เขาเข้ามาใช่
ซึ่งก็อยู่ในบทความ
ก็อยู่
อยู่ใน
ซะด้วย
ในบททานก็นี่ไงมันถึง
บทความ
trigger ว่าแบบ
ใช่
ว่า คุณเศรษฐาจะกลายเป็นไม่ใช่อนาคตจะไม่ใช่เป็นแค่ thesalesman แต่จะเป็น the used car salesman หรือเปล่าจะได้ไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไปแล้วเพราะรู้ว่าอ๋ออยู่ก็ ย้อมแมวอ่ะภาษาไทยก็คือย้อมแมว
เฮ้ย
แต่ผมว่ามันไม่ใช่แมวเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นเสือ
ย้อมเสือ
ย้อมช้างไหม
ย้อมช้าง
ย้อมช้างขาย
นะ